สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะ ก็ตอนเนี้ย ผมเนี่ยเดินทางตาม น้ำลงมาเรื่อยๆแล้วอย่างที่ท่านฤาษีเนี่ยได้บอกผมนะ ก็ ตอนเนี้ยยังไม่เจอหมู่บ้านเลย ผมเนี่ยได้เดินมาทางเนี่ยมาไกลพอสมควรแล้วผมว่า ไม่รู้ว่าจะค่ำก่อนหรือเปล่า แต่ท่านบอกว่าให้เดิน ถ้าเจอน้ำเนี่ยให้เดินตามน้ำเนี่ยไปเรื่อยๆนะ ก็ยังดีที่ก่อนที่ท่านจะไปเนี่ย ท่านก็ได้ให้พรนะกับผมนะ นี่ก็ เดินตามน้ำ เส้นนี้ไปเรื่อยๆเลย ป่าเนี่ยสมบูรณ์มากดีนะที่ยังมีน้ำนะแต่สมมติเนี่ยขาดน้ำเนี่ยมันก็ยังมีน้ำให้กินนะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางกันต่อ ต้องหาหมู่บ้านให้เจอแล้วก็ จะไปหาโจรป่าคนนี้ให้เจอว่ามันเอาสองพี่น้องเนี่ยไปไว้ไหนนะ ไปกัน ผมลุยนะตอนนี้ ลุยน้ำแบบ แหลกลานเลย เหมือนจะเจอเส้นทางนะ ลองไปดู นี่นะ มีทางอยู่ ไม่รู้ว่าทางสัตว์ป่าหรือเปล่า ก็ไปตามทางอย่างที่ท่านเนี่ยได้บอกนะ เดินลุยน้ำแล้วจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าแดงเนี่ย ไปหาน้องฝั่งไหนนะ ก็ เราเนี่ยได้ แยกย้ายกันหา โอเคนะ ระหว่างทางที่ผม ได้นั่งพักเมื่อกี้ เหมือนว่าได้ยินเสียงคนอยู่ด้านล่างนู้นนะ ไม่รู้ว่าหูผมเนี่ยแว่วไปหรือเปล่า แต่เสียงเนี่ยไกลมากเลยนะ ไม่แน่ก็ ข้างล่างเนี่ยอาจมีหมู่บ้านคนจริงๆก็ได้ ไปเดิน นี่นะ ก็ เดินลงมาถึงประมาณนี้แล้วทุกคน ข้างล่างเนี่ย น่าจะมีหมู่บ้านนะ ผมว่า ไม่รู้ว่าโจรนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหน พาน้องเขาไปไหนเขาไม่รู้เหมือนกันนะ เอาไงอะ ไป เฮ้ย ทุกคนดู ใครไม่รู้นะ นู่นนะ เฮ้ยไอ้โจรคนนั้นหรือเปล่า แอบกัน ไม่รู้มีกี่คน มันทำอะไรวะนั่นน่ะ ดูดิ เฮ้ยมันทำอะไรวะ ผมว่าน่าจะใช่พวกไอ้กลุ่มโจรนั่นแหละ ไอ้กลุ่มคนลุงไอ้ลุงคนนั้นนะ เอายังไงดีอะ ผมก็ มันมีมีดด้วยนะมันมีอาวุธด้วยนั่นนะ เดี๋ยวต้องหลบๆดูก่อนว่า ดูอาการก่อนนะว่ามันเนี่ยจะทำอะไรกันแน่ เดินไม่รู้ละ ตัดไม้ทำอะไรอ่ะ เหมือนว่ามันจะลงมาจากบนเขาเนี่ยแหละลุงเนี่ยแหละ มันจะทำอะไรกันแน่ ดูดิ อันนี้มันหาแบบตัดไม้ตัดอะไรไม่รู้ของมันนั่นน่ะ ผมจะเข้าไปแบบ โคมพามเกินก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเนี่ยจะรู้ทันเดี๋ยวผมเนี่ยจะแกะรอยตามมันไปเรื่อยๆดีกว่า นั่นนะ มันอยู่ไกลมากเลยนะนู่นเนี่ย ไปนู่นละไปนู่นละ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เหมือนมันจะลงมาด้านล่าง ถ้ามันเดินฝั่งเนี้ย ผมจะชาร์จตัวเลยนะ จับมันหลบทีเดียวเลย ตอนนี้ โหมันมีไม้ด้วยอะ ดูดิมันทำอะไรไม่รู้ เดินตามไปดูเรื่อยๆดีกว่า อาจจะเจอ ที่พวกมันเนี่ย พักอาศัยก็ได้นะ เฮ้ย เจอละเจอละ คิดว่ามันหายไปนะ เฮ้ยเฮ้ย มันเจอผม เฮ้ย เฮ้ย หยุด นู่นขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วหยุด โคตรไวเลย ผมว่าหมู่บ้านเนี่ยต้องอยู่แถวๆนี้แหละ บริเวณนี้แหละ เอาไงอะไม่กล้าตามไปแล้วนะเพราะว่ามันเนี่ยเจอผมละแต่ผมเจอเส้นทางอยู่ เฮ้ย เอาไงต่ออะ เนี่ย ไม่รู้ว่ามันเนี่ย ลงมาทำอะไรตัวแถวๆนี้นะ มันน่าจะอยู่กันเป็นกลุ่มอ่ะ มันก็วิ่งขึ้นไปด้านบนเลยอ่ะ ผมอาจจะไม่เจอหมู่บ้านนะวันเนี้ย เพราะว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ยที่ท่านฤาษีบอกเนี่ยเป็นหมู่บ้านของสองพี่น้องนะ แต่พวกเนี้ยมันน่าจะ มาคอยดักจับคนไปอ่ะ ไม่รู้ว่าจับไปทำอะไรเหมือนกัน ดูดิ โอเค ลองย้อนกลับไปทางเดิมดูก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้ มันลงมาจากทางด้านบนเนี่ย ไม่รู้ว่าทางเนี่ยมันมีอะไรกันแน่นะทุกคน ตอนเนี้ยผมได้กลับมา ที่เดิมแล้วนะทุกคน ไม่กล้าตามไปนะกลัวมันเนี่ยจะเรียกพวกมันมาทำร้ายอะไรผมแบบเพราะว่าผมเนี่ยเดินทางมาคนเดียวด้วย เนี่ยตอนแรกที่ผมเจอเลยคือบนเขาลุงนั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันเนี่ย มาทำอะไรกันแน่นะ ถ้าวันนี้ไม่เจอหมู่บ้านเนี่ยผมอาจจะต้องพักแต่แถวริมน้ำแถวๆเนี้ยแหละ นี่นะ ดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าผาเลย แต่ตอนแรกที่ผมเจอเนี่ย มันเดินลงมาจากทางบนเขาลุงเนี่ยแหละ เดี๋ยวลองไปดูกัน ผมว่าเขาลุงเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรนะ หรือว่ามันขึ้นไปหาตัดไม้หาของป่าอะไรของมันหรือเปล่า ไปไม่ถูกเลยนะเพราะว่า มันเนี่ยได้เจอผมแล้วด้วย ก็ไม่รู้ว่า ถ้า มันเจอผมเนี่ย แล้วมันจะกลับไปเรียกพวกเพื่อนมันหรือเปล่า มันจะเป็นอันตรายกับผมได้นะโอเคทุกคน โอเคนะ ตอนเนี้ย ผมขอตัวนั่งพัก ก่อนนะทุกคนโอเค นี่นะ ตรงที่ผมนั่งพักเลย กินพวกน้ำกินอะไรก่อน เหมือนว่าจะใกล้ หมู่บ้านนะ ถ้าไม่เจอเนี่ย แย่มากเลย เนี่ยผมได้เตรียมน้ำขึ้นมาด้วย โอเคนะทุกคนผมคิดว่านะ ผมเนี่ยจะหาที่พักดีๆนะ ที่แบบว่า ปิดบังอะไรผมได้มิดชิดมากกว่านี้นะ ถ้าสมมุติผมหาหมู่บ้านไม่เจอจริงๆนะเพราะตอนเนี้ยเป็นช่วงตอนเย็นแล้วด้วย โอเค ก็จะอยู่แถวๆลำธารนี่แหละ เปผมเนี่ยก็มันก็ขาดไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องทำห้างสูงๆ ที่นอนสูงๆไว้ ดูก่อนนะว่าคืนนี้จะได้นอนในป่านี้หรือเปล่า หรือว่าผมเนี่ยจะต้องรีบเดินทางกลับฝั่งไทยด่วนๆเลยนะ ไม่แน่ เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อน โอเค เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ย ผมจะเดินทางไปข้างหน้านี่เลยนะ ข้างหน้าฝั่งข้างบนนู่นเลย ตอนเนี้ยผมขอ นั่งพัก เอาแรงแป๊บหนึ่งนะ นี่นะทุกคน เหมือนว่าฝนเนี่ยจะเทลงมาแล้วด้วย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย น่าต้อง ไปตามพวกเพื่อนๆมา แล้วก็ มาฝั่งนี้ดู เพราะตอนเนี้ยผมเนี่ยอยู่ฝั่งพม่าเลยด้วย ถ้าฤาษีเนี่ยก็ ไปฝั่งไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลย ไป หาที่พักก่อน ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม ฟ้าร้องแล้วด้วย เหมือนฝนจะตกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวรีบไปหาที่พักกันก่อนดีกว่า